เคยไหมคะ เวลาทำรายงานหรือสรุปผลข้อมูลแต่ละที ก็ต้องเปิดไฟล์ Excel หลายไฟล์ เพื่อคัดลอกข้อมูล วางสูตร แล้วก็เช็คเลขวนไปทั้งวัน ทั้งๆที่แค่ต้องการจะดูแนวโน้ม หรือเทียบยอดเพียงนิดเดียวก็ดันเสียเวลาไปเยอะเฉยเลย แต่ตอนนี้นะคะแค่ 3 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะด้วย Power BI ใน Excel เราต้องทำทุกอย่างเอง ตั้งแต่รวมข้อมูลจากหลายแหล่ง เขียนสูตร สร้างกราฟ พอข้อมูลอัปเดตก็ต้องกลับมาแก้ไขใหม่อีกครั้ง แต่ใน Power BI คุณแค่เชื่อมข้อมูลไว้ครั้งเดียว แค่คลิกเดียวเท่านั้นข้อมูลก็จะอัปเดตให้อัตโนมัติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยอดขาย ยอดสต็อก ลูกค้า หรือว่าข้อมูลในโครงการก็สามารถรวมไว้ที่เดียวเห็นภาพได้ครบ Power BI ยังสามารถรองรับข้อมูลจำนวนมาก ไม่ต้องกลัวไฟล์หนัก หรือว่าสูตรพังอีกต่อไปค่ะ และที่ชอบที่สุดเลยก็คือแชร์ง่ายมาก แค่ส่งลิงก์เดียว ทุกคนก็จะสามารถเข้าถึง Dashboard ได้ ไม่ว่าจะเป็นในคอม แท็บเล็ต หรือมือถือ ก็จะเข้าถึงข้อมูลได้ในทันทีค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำงานด้านไหน ไม่ว่าจะเป็นการสรุปผลข้อมูล วิเคราะห์ตัวเลข หรืออยากเห็นภาพรวมของโครงการชัดขึ้น Power BI จะช่วยให้คุณทำได้เร็วขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าค่ะ จากที่เคยใช้เวลา 3 วัน อาจจะเหลือ 3 นาทีจริงๆค่ะ ไม่ใช่แค่เพราะเราทำงานน้อยลง แต่เพราะเราทำงานฉลาดยิ่งขึ้นค่ะ ลองเปิดใจให้ Power BI ดูนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าการที่จะดูข้อมูลแต่ละทีไม่ต้องใช้วิธีการที่ซับซ้อนอีกต่อไป อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตอนที่เรามาแชร์เทคนิคง่ายๆ ที่ทำให้ทุกคนทำงานกับข้อมูลได้ดียิ่งขึ้น และดูโปรขึ้นแน่นอนค่ะ